ครับทุกคนเราไปดูกันนะครับ คนในบริษัทนะครับเคยติดโคกันไหมตามผมมาเลย
ครับชื่อชื่ออะไรครับพี่
อ่าชื่อเบิ้มครับผม
ทำตำแหน่งอะไรครับ
ทำ ไอ ที support ครับ
เคยติดโคไหมครับ
อ่าเคยครับ
แล้วกินยาหมอไหม
อ่าไม่กินครับผมผม
อ่าแล้วกินอะไรครับ
เพราะว่าผมมีเบต้าเอ็กครับ
อ๋อโอเคชื่ออะไรครับ
ชื่อจุ้ยครับ
ทำตำแหน่งอะไรครับ
เป็นเซลล์ครับ
เคยติดโคไหมครับ
ยังเลยครับ
เพราะอะไรครับ
นี่ครับตัวช่วยครับ เบเต้ครับ ผมกินทุกวันก่อนนอนครับผม
อ๋อ โอเคครับชื่ออะไรครับพี่
ครับ ชื่อเฟียสครับ
ทำตำแหน่งอะไรครับ
เอ่อแอดมิน
เคยติดโคไหมฮะ
ไม่เคยครับ
เพราะอะไรครับ
นี่ครับนี่ เบต้าเอ็กครับ
อ๋อกินเบต้าเอ็กกินเบต้าเอ็กนะโอเคชื่ออะไรครับ
ผมกินทุกวันเลยวันละวันละเม็ดใช่
ชื่อไนท์ครับ
ทำตำแหน่งอะไรครับ
เออเป็นเซลล์ครับผม
เคยติดโคไหมครับ
ไม่เคยครับ
เพราะอะไรครับ
เออ นี่ครับ เพราะทานเบต้าเอ็กครับผม
เบ เบต้าเอ็กนะครับขอบคุณครับชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
ชื่อแอนค่ะ
ทำตำแหน่งอะไรครับ
เป็น supervisor ค่ะ
เคยติดโคไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วทำไงครับกินยาหมอไหม
อืมไม่กินแต่ว่าจะบอกว่าตอนที่ติดอ่ะหายไวมากแล้วก็ฟื้นตัวไวมากนะคะ
กินอะไรครับ
เฮ้ยตัวช่วยดีๆแบบนี้นี่ต้องอันนี้เลย
อ๋อคนนี้ก็กินเบต้าเอ็กเหมือนกันแล้วเนี่ย
ใช่ตอนนี้กินทุกวันด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังมาแรงเนาะต้องระวัง
โอเคขอบคุณครับ
มีทั้งคนติดและไม่ติดเลยนะครับ มีใครครับยังรอดอยู่ไหมครับ หรือมีคนที่ติดไปแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งติดและไม่ติดเลยครับ มีใครยังรอดอยู่ไหมคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ ผมรอฟังอยู่นะ แล้วใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อยากให้ผมสัมภาษณ์พนักงานอีกนะครับ บอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมลงไปสัมภาษณ์พนักงานสต็อกข้างล่างให้เลยนะครับ